สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้เป็นตอนที่ 5 ซึ่งจะเป็นตอนที่พระเจ้าปราสาททองได้ขึ้นครองราชย์ ซึ่งจะด้วยแผนและอุบายอะไร ปกครองอย่างไร เชิญชมได้เลยค่ะ และเช่นเคยนะคะ เอกสารที่นำมาอ้างอิงก็ยังเป็นจดหมายเหตุของวันวลิตอยู่ค่ะ หลังจากที่ได้ขจัดอุปสรรคใหญ่สองอย่าง คือการกำจัดออกยากำแพงเพชร และการจากไปของออกญาเสนาภิมุข ออกญากลาโหมก็เริ่มยุยงเกลี้ยกล่อมพรรคพวกของตนว่า พระอาทิตยวงศ์เป็นยุวกษัตริย์ที่ไร้ความสามารถ มีอุปนิสัยสันดานหยาบชั่วร้าย และสมควรที่จะส่งยุวกษัตริย์ไปให้พระสงฆ์อบรมบ่มนิสัย ให้มีคุณสมบัติที่จะครองแผ่นดินสืบไป และในระหว่างที่พระอาทิตยวงศ์ทรงกำลังศึกษาอยู่ บรรดาขุนนางควรจะเลือกประมุขขึ้นมาคนหนึ่ง ซึ่งจะปกครองอาณาจักรในตำแหน่งพระเจ้าแผ่นดิน จนกว่าพระอาทิตยวงศ์ทรงบรรลุนิติภาวะ ประมุขของอาณาจักรคนนั้นก็จะมอบอำนาจให้แก่พระเจ้าแผ่นดินที่แท้จริงต่อไป เหล่าขุนนางก็เห็นด้วยในข้อเสนอนี้ จึงได้เสนอชื่อออกญากลาโหมให้เป็นประมุขและผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน พร้อมด้วยฐานันดรศักดิ์กษัตริย์ ออกญากลาโหมแสร้งทำเป็นร้อนรนปฏิเสธตำแหน่งนี้ พร้อมยืนกรานไม่รับตำแหน่งนี้โดยเด็ดขาด แต่ในที่ประชุมของขุนนางมองออกว่าการปฏิเสธของออกญาเป็นการเสแสร้งกลบเกลื่อนเท่านั้น ทุกคนจึงได้ลงเสียงเลือก บางคนเลือกด้วยความรัก บางคนก็เลือกด้วยความกลัว ดังนั้นเหล่าขุนนางจึงอัญเชิญพระอาทิตยวงศ์ไปศึกษาที่วัดเดิม ซึ่งพระสังฆราชเป็นเจ้าอาวาสอยู่ และออกญากลาโหมได้รับเลือกเป็นประมุขและผู้สำเร็จราชการ โดยรับฐานันดรศักดิ์กษัตริย์พ่วงท้ายด้วย เมื่อได้รับเลือกแล้ว ออกญาได้ปฏิบัติหน้าที่ในระยะแรกได้อย่างดีเยี่ยม ปกครองด้วยความรอบคอบ ตั้งอยู่ในศีลในธรรมและเที่ยงตรง จนขุนนางส่วนใหญ่ลงความเห็นว่า สมควรจะมอบอาณาจักรและบัลลังก์ให้ เริ่มมีการพูดทำนองนี้กันมากขึ้นในเหล่าหมู่ขุนนาง จนออกญากลาโหมได้พูดว่า อาณาจักรหนึ่งจะมีกษัตริย์สองพระองค์ไม่ได้ และตนเองคงจะประสบภัยอันตรายในวันข้างหน้า เมื่อยุวกษัตริย์ทรงเจริญวัยบรรลุนิติภาวะ พระองค์คงเชื่อเหล่าขุนนางที่อิจฉาริษยาตน และตนเองอาจจะได้รับโทษจากกษัตริย์ที่แม้แต่ชีวิตก็จะรักษาไว้ไม่ได้ เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น ออกญากลาโหมต้องการจะลาออกจากตำแหน่งประมุขและผู้สำเร็จราชการ จากการตัดสินใจลาออกนี้ทำให้เหล่าขุนนางประชุมหารือกันเป็นพิเศษหลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ จนได้มติว่าการมีพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ในอาณาจักรเดียวกันนั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่ง อาจจะมีสงครามกลางเมืองและสงครามรุกรานจากนอกอาณาจักร และเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น จึงจำเป็นที่จะต้องกำจัดยุวกษัตริย์ที่ไร้ความสามารถ และเลือกบุคคลซึ่งเคยประกอบคุณงามความดี ปกครองบ้านเมืองด้วยความยุติธรรม ซึ่งได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเหมาะสมที่จะได้รับเกียรติยศสูงส่งนี้ขึ้นเป็นกษัตริย์แทน เมื่อเหล่าขุนนางได้มีมติออกมาแล้ว ออกญากลาโหมแสร้งทำเป็นรักใคร่อาลัยในยุวกษัตริย์ ด้วยการแสดงว่าไม่เต็มใจอย่างยิ่ง และไม่ยอมทำตามข้อเสนอนี้ แต่สุดท้ายก็ต้องฝืนใจยอมจำนนต่อเสียงข้างมาก พระอาทิตยวงศ์ถูกนำตัวจากวัดที่พระองค์ทรงศึกษาอยู่ ทรงถูกบังคับให้ลาสิกขา แล้วนำตัวไปยังสถานที่ที่เคยเป็นแดนประหารของพระศรีศีลพระปิตุลา พระองค์เชษฐาพระเชษฐา และพระองค์อมฤตพระมารดาของพระเชษฐา พระอาทิตยวงศ์ทรงครองราชย์ได้ 36 วันเท่านั้น การประหารยุวกษัตริย์ที่มีพระชนมายุแค่ 11 ชันษา ได้สร้างความสะเทือนใจให้กับผู้คนในกรุงศรีอยุธยาในเวลานั้น แต่ไม่มีผู้ใดกล้าแสดงออก ในปีค.ศ. 1629 หรือพ.ศ. 2171 หลังจากที่พระอาทิตยวงศ์สวรรคต ผู้สำเร็จราชการได้ประกาศตนเป็นพระเจ้าแผ่นดินโดยสมบูรณ์ มีพิธีสถาปนาใหญ่โตหรูหรา ทรงมีพระนามว่าพระองค์ศรีธรรมราชาธิราช หรือที่เรารู้จักกันคือพระเจ้าปราสาททอง ทรงมีพระชนมายุ 30 พรรษา และเพื่อกระชับความสัมพันธ์กับราชวงศ์เก่า ทรงอภิเษกพระธิดาองค์ใหญ่ของพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งเป็นพระขนิษฐาของพระอาทิตยวงศ์ที่เพิ่งโดนสำเร็จโทษไปหมาดๆ ทรงแต่งตั้งให้พระนางเป็นชายาองค์ที่สี่ ทรงพระราชทานพระธิดาองค์ที่สองของพระเจ้าทรงธรรมให้แก่พระศรีสุธรรมราชาพระอนุชา ซึ่งพระองค์ทรงประกาศสถาปนาในคราวเดียวกันให้เป็นรัชทายาทสืบราชบัลลังก์ พระเจ้าปราสาททองปรารถนาจะได้พระราชมารดาของพระอาทิตยวงศ์มาเป็นพระสนม เพราะพระนางเป็นหญิงงามที่สุดในสยาม ได้มีกระแสรับสั่งให้พระนางเข้าเฝ้าหลายครั้ง แต่พระนางได้ปฏิเสธ จนกระทั่งเมื่อปฏิเสธต่อไปไม่ได้อีกแล้ว พระนางก็ได้เข้าเฝ้า พร้อมตำหนิพระเจ้าปราสาททองอย่างรุนแรง ซึ่งพระองค์ทรงกริ้วและอับอายในการถูกปฏิเสธ ทรงมีรับสั่งให้นำพระนางไปยังริมแม่น้ำ ประหารด้วยการฟันให้ร่างขาดเป็นสองท่อน ส่วนบนที่มีหัวให้ตรึงกับขาอย่างไม้ไผ่ หลังจากประจานได้2 วัน ได้มีพระสงฆ์ขอร้องกราบทูล ถึงได้ทรงอนุญาตให้นำร่างลงและเผาโดยไม่มีพิธีทางศาสนาเลย พระองค์ยังทรงรับเอาพระธิดาของพระเจ้าทรงธรรม และนางสนมคนอื่นๆที่ยังสาวและมีความงามมาเป็นสนม ผู้ปฏิเสธจะถูกลงโทษอย่างทารุณ สตรีชราจะถูกกักกันให้อยู่แต่ในวังและมีความเป็นอยู่ที่แร้นแค้น การสำเร็จโทษกษัตริย์ถึง3พระองค์ติดต่อกันในเวลาอันสั้น ได้กระทบกระเทือนความรู้สึกของผู้คนเป็นอย่างยิ่ง แต่ไม่มีผู้ใดกล้าแสดงออกเพราะกลัวอาญาจากพระเจ้าแผ่นดิน มีหญิงสาวสองพี่น้องที่เคยรับใช้พระราชมารดาของพระอาทิตยวงศ์ได้ไว้ทุกข์ให้พระนางและพระโอรสในบ้านตัวเอง เมื่อพระเจ้าปราสาททองทรงทราบ ทรงมีรับสั่งให้จิกผมและลากสองพี่น้องไปยังริมแม่น้ำ ผูกพวกนางเข้ากับหลัก เอาต้นกกรัดพันรอบคอ ดึงไว้ไม่ให้เท้าแตะดิน มีรับสั่งให้แหวะร่างเป็นสองซีก และใช้ไม้แหลมถางปากไว้ นางทั้งสองถูกปล่อยให้ตายในลักษณะนี้ด้วยความทรมานสุดพรรณนา เมื่อบิดาของหญิงทั้งสองทราบข่าว ก็รีบไปยังริมแม่น้ำทันที แสดงความเศร้าโศกเสียใจกับชะตากรรมของบุตรสาวทั้งสอง และเมื่อพระเจ้าแผ่นดินทรงทราบเรื่อง ก็มีรับสั่งให้ลงโทษชายผู้นี้ ด้วยการผ่าร่างตลอดตัว แล้วแขวนไว้บนขาอย่างไม้ไผ่ให้ผู้คนได้เห็น ความเหี้ยมโหดในการลงพระอาญาเหล่านี้ย่อมปิดปากผู้คนได้เป็นอย่างดี เพราะความหวาดกลัวทำให้ไม่มีผู้ใดเปิดปากพูดเรื่องการไว้ทุกข์อีกเลย ท่านผู้ชมที่ได้ติดตามเรื่องนี้ อย่าเพิ่งเกลียดพระเจ้าปราสาททองจนเลิกดูคลิปนะคะ เพราะความดีของพระองค์ก็มีอยู่ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ตอนต่อไปจะเป็นตอนมีใบสั่งตายออกญาเสนาภิมุขที่นครศรีธรรมราชค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ